สวัสดีครับเจอกันกับผมกิตติคนคำนวณนะครับวันนี้แนวทางหวยฮานอยนะครับประจำงวดวันที่ 28 นะครับ 2564 ต้องออกตัวไปก่อนเนาะไม่รู้นะครับว่าหวยออกตัวไหน ข้อมูลที่ผมนำเสนอเป็นเพียงข้อมูลที่ผม วิเคราะห์จากผลหวยฮานอยย้อนหลังนะครับไม่ได้รู้นะครับว่าจะออกตัวไหนเอาไว้เป็นแนวทางในการ เรียนรู้กันแล้วกันนะครับผมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก่อนจะไปที่ข้อมูลในวันนี้นะครับมาดูผลงานเมื่อวานนิดนึงนะครับ ผลงานเมื่อวานเนี่ย เลขตั้งต้นก็คือ 0 1 2 3 4 นะครับ ผมให้เลขเด่นคือนี่1กับ3เนาะนะครับ1กับ3ก็เด่นจริงๆเด่นบนครับ2ก็เด่นหลักพันนะ <laughs> 4ก็เด่นล่างนะครับนะ เด่นหมดเลยนะครับอ่ะ1 2 1 3 4แล้วกันนะครับแต่ผมจับเลข1กับเลข3เด่นเนาะ แล้วบังเอิญเลข2ตัวมันก็เลยไม่เข้านะครับ3ตัวนี่พลาดหมดเลยนะครับ เพราะว่าขาดเลข7ตัวเดียว มันออก371เนาะแต่วิธีการนี้ก็โอเคอยู่นะครับถ้าเมื่อวานจับเลข4เป็นเลขเด่นก็น่าจะได้44อยู่นะครับผม เพราะฉะนั้น วันนี้ผมก็ยังจะใช้ วิธีการเดิมนะครับเนาะเพราะว่าเลขเด่นยังเดินดีอยู่นะครับ ถือว่าโอเคอยู่ เด่นตั้ง3ตัวนะครับจากเลขทั้งหมด5ตัว ถ้าถือว่าเลข2อยู่ในหลักพันนี่ก็โอเคอยู่นะก็ถือว่าติดเด่นอยู่ นะครับ4เด่นล่างเนาะ เด่น4ตัวเลยนะเพราะฉะนั้น ผมยังใช้สูตรเดิมในการใช้งานอยู่นะครับ2 3 4 5 6นี่คือ เลขที่คาดว่าจะเด่นในงวดนี้นะครับก็จะเป็น ตำแหน่งที่เด่นเมื่อวานนี้ก็ เลข3นะครับตำแหน่งนี้ตำแหน่งที่2เนาะนะครับเลข1ก็เด่นนะเมื่อวานเนี่ย เด่นหลักหน่วย แล้วก็ เลข4ด้วยนะครับ3ก็เด่น4ก็เด่น5ก็เด่นโอ้โห ตำแหน่งนี้เด่นหลักร้อยนะครับเลข5เนาะเด่นหลักร้อยเพราะฉะนั้น ผมก็จะยึดเอา เลข3นะครับ3กับ6นะ น่าจะเด่น นะครับนี่น่าจะเด่น ส่วนเลข7ที่มันเด่นเพิ่มเติมขึ้นมานะเมื่อวานนะเนาะเราก็นับไป6 5สิ5 6 7เพราะฉะนั้นเรานับเพิ่มอีกนะครับเผื่ออันนี้เอาเผื่อไว้เนาะ7 8 9เพราะฉะนั้น เลขที่เพิ่มเติมมาคือเลข9นะครับเนาะ นะเพราะฉะนั้น9 3 6นะครับ <laughs> นะ โอเค ก็จะมา ทำการ แบ่งปันเลยนะครับ ผมก็ใช้วิธีการนี้มาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะ หลักพันนะครับ หลักพันของหวย4ตัวเนาะ หลักพันของเลข4ตัวเนี่ยนะครับนับเดินหน้าเพิ่มอีก4แต้มนะครับทีละแต้ม4ครั้งนะครับก็จะได้เลข5ตัว แนวทางวันนี้นะครับ วันนี้ก็28เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ก็2ตัว โอ้ผมลืมเลขเด่นเนาะ ยกเลข5ตัวลงมาก่อน 2 3 4 5 6 เลข9วงเล็บไว้นะครับวงเล็บเลข9วงเล็บไว้เพราะว่ามันตำแหน่งเลข7ที่เด่นเมื่อวานนะ เด่นอย่างที่บอกไว้นะครับ3กับ6เนาะเพราะฉะนั้นก็จะเป็น3 2 3 3ถ้าท่านใดไม่ชอบเลขเบิ้ลก็ตัดออกก็ได้นะครับ แต่ว่าเมื่อวานก็ออกเลขเบิ้ลนะ44นะครับ35 36เพิ่มเติม39นะ 62 63 64 65 66แล้วก็69ส่วนเลข3ตัวนะครับ ผมวงด้วย สีแดงนะครับตัวเด่นเนาะ6 9นะครับ ก็จะเป็น2 3 6 4 3 6 5 3 6 9 3 6นะครับตามนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับข้างบนคือของเมื่อวานเนาะ เสียดายเนาะ พลาดแต้มเดียวเองเลข7นะครับ วันนี้ก็หวังว่าจะโอเคเนาะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับเนาะ เจอกันในคลิปถัดไปครับผมเมื่อวานเนี่ยหวย VIP ก็เข้าอยู่นะ0110นะเนาะ2ตัวล่างและ2ตัวบนนี่แหละจำไม่ผิดเนาะเพราะมันใช้ได้ทั้ง3นอยนะครับ ไม่เข้านอยใดก็นอยหนึ่งนะครับแต่ VIP นี่เข้าทุกวันอยู่นะ ลองตามย้อนหลังดูนะครับผม เจอกันในคลิปถัดไปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ